สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PCD Studio นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีในการดาวน์โหลดปลั๊กอิน T-RACK EQ81 ที่หลายๆคนอาจจะทราบกันดีแล้วครับว่าตอนนี้เขาแจกฟรีอยู่ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีในการดาวน์โหลดนะครับหรือว่าเข้าไปรับปลั๊กอินตัว T-RACK EQ81 นะครับเจ้าตัว T-RACK เนี่ยมันเป็นของค่าย IK Multimedia นะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ IK Multimedia ได้เลยนะฮะหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่หาเจ้าตัวปลั๊กอินตัวนี้ไม่เจอนะครับก็สามารถกดพิมพ์ตรงค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ IK Multimedia เนี่ยเขาจะใช้ซอฟต์แวร์ในการติดตั้งปลั๊กอินต่างๆของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่า IK Product Manager นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้มาก่อนนะครับแล้วทำการติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ของเราสำหรับใครที่ใช้ Windows ก็เลือกเป็น Windows นะครับใครใช้ Mac OS ก็ดาวน์โหลดเป็น Mac OS นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ลงมาติดตั้งแล้วเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มี Account ของ IK Multimedia เนี่ยก็ให้ทำการสมัคร register ก่อนนะครับหน้าตาของซอฟต์แวร์เขาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็ให้เราทำการล็อกอินเข้ามาครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเจ้าตัวติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็มีบัญชีของ IK Multimedia เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีในการรับนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดปัญหาว่าเราเข้าไปกดเพิ่มลงในตะกร้าแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามันเป็นราคาปกติก็คือเป็น 99.99 เหรียญหลายๆคนก็คงงงว่าทำไมมันถึงไม่ฟรีทำไมมันถึงเป็นราคานี้ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนลงมาครับ อันนี้เราอยู่ที่หน้าของ T-RACK EQ81 นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลย เขาก็จะบอกวิธีในการรับนะฮะ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ เขาจะบอกว่าเขาจะมีคูปองโปรโมชั่น แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำการสมัครเพื่อรับข่าวสารต่างๆนะครับของทาง IK Multimedia ก่อน ให้ทำการกดเข้าไปตรงนี้เลยครับคำว่า sign up for the newsletter นะครับ พอหลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการใส่อีเมลนะครับ เราก็ทำการใส่อีเมลไปเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราใส่อีเมลอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะทำการส่งคูปองมาให้เราทางอีเมลนะครับ ก็ให้เราเข้าไปเปิดในอีเมลได้เลยนะครับ
A few moments later.
นี่ครับเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราอย่างนี้นะครับเขาก็บอกว่าขอบคุณนะครับสำหรับการสมัครรับข่าวสารจาก IK Multimedia เขาก็จะมีลิงก์ให้เรากดไปนะครับมันจะเขียนว่าคูปองสำหรับการรับเจ้าปลั๊กอิน T-RACK 81 นะครับเราก็กดคลิกเข้าไปเลยครับแล้วมันก็จะเด้งหน้าต่างนั้นมาแต่ว่าในกรณีนี้คือผมกดรับไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะไม่มีมันก็จะแสดงขึ้นมาเป็นคูปองนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการรับปลั๊กอินเรียบร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาในซอฟต์แวร์ติดตั้งของเขานะครับให้เราทำการ install นะครับเจ้าปลั๊กอิน T-RACK 5 นะครับก็ให้เราทำการเข้าไปเช็คได้ในโปรแกรมทำเพลงหรือว่าใน DAW ต่างๆได้เลยนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่มี Account มีซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยของ IK Multimedia แล้วเนี่ย แล้วทำการกดรับเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วยังสงสัยว่าทำไมปลั๊กอินมันยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำการกด Authorize นะครับ มันก็จะทำการ Register ปลั๊กอินที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่ จากนั้นให้เพื่อนๆย้อนกลับเข้าไปดูในโปรแกรมใหม่นะครับว่าหน้าตาของเจ้า T-RACK EQ81 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าปลั๊กอิน T-RACK EQ81 กันนะครับ ว่าการใช้งานอะไรยังไงนะครับปลั๊กอินตัวนี้นะครับมันเป็นการจำลอง character นะครับมาจาก Neve 1081 นะครับก็เป็นฮาร์ดแวร์ยอดฮิต การใช้งานนะครับไม่ได้มีความยุ่งยากอะไร เพียงแค่ปุ่มมันมีความซับซ้อนนิดนึง ซ้ายสุดนะครับจะเป็นปุ่มของการรีเซ็ตก็คือการรีเซ็ตค่าทุกอย่างนะครับที่เราทำการปรับเอาไว้เนี่ยให้มันเป็น default นะครับถัดมาจะเป็นในการเลือกนะครับก็เราจะเลือก process ที่ side หรือว่าจะเป็น mid นะครับ ก็คือเหมือน mid side EQ ทั่วไปนะครับ ก็คือเป็นการเลือกการ process ได้ว่าจะ EQ ที่ side หรือว่า mid นั่นเอง ถัดมานะครับก็จะเป็น knob ของการ EQ มีให้เลือก EQ ทั้งหมด 4 band ด้วยกัน ก็คือจะเป็นในส่วนของย่าน low นะครับ แล้วก็ mid low mid high นะครับ แล้วก็ย่าน high knob เล็กๆ บนสุดเนี่ย4 knob เนี่ยจะเป็นการ boost หรือว่าการ cut นะครับ ว่าเราจะเลือก boost กี่ dB cut ลงกี่ dB knob ใหญ่เนี่ยจะเป็นในการเลือกว่าเราจะทำการ boost หรือ cut ที่ความถี่เท่าไหร่นะครับ สังเกตดูว่าแต่ละ knob เนี่ยเขาก็จะมี frequency นะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเลือก boost หรือ cut ที่ความถี่เท่าไหร่ ส่วนปุ่มตรงเนี้ยถ้าในย่าน low เนี่ยจะเป็นการเลือก shelf นะครับในการ EQ ถ้าเราไม่ได้กดตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็น low shelf ก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็น low shelf หรือว่าถ้าเรากดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการ boost หรือ cut แบบ bell นะครับ ย่าน mid low กับ mid high เนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มของ high Q ย่อมาจาก high quality นะครับ ความแตกต่างนะครับระหว่างการใช้ปุ่มตรงนี้กับไม่ใช้ก็คือสมมุติเวลาเราทำการ boost EQ หรือ cut EQ เนี่ย curve ของมันเนี่ยจะมีความเหลี่ยม เวลาเรา boost หรือ cut เนี่ยอาจจะมีผลต่อการเกิด phase พอเวลาเรากด high quality เข้าไปเนี่ย curve ในการ boost หรือ cut เนี่ยมันจะมีความกว้างขึ้น หรือว่าค่า Q ของมันจะกว้างขึ้นนะครับ มันก็จะลดปัญหาในเรื่องของการเกิด phase เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้ากดกับไม่กดเนี่ยมันต่างกันยังไง ส่วนถัดมาข้างล่างมันจะเป็นในส่วนเหมือนแบบการเพิ่ม harmonic distortion แล้วก็จะเป็น knob สำหรับ ในการ boost หรือลดสัญญาณ input แล้วก็จะเป็น output นะครับ ก็สามารถ make up เพิ่มลด gain ได้แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็น low cut กับ high cut filter นะครับ สังเกตดูมันจะเป็น2 knob ซ้อนกันอยู่นะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของ low ก็คือเป็น high pass filter ข้างบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของ low pass filter ส่วนใน knob ตรงเนี้ย จะมี on EQ แล้วก็การกับ phase โอเค เดี๋ยวมาลองดูวิธีการใช้งานกัน อันนี้ผม insert plugin ตัวนี้เข้าไปใน master ของเพลงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเราปรับไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง ถ้าผมเลือกที่จะ boost เพิ่มสัญญาณ drive มันขึ้นมาให้มันมี harmonic นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะมีความแตกผ้านิดนึง ถ้าลดลงก็ลด แต่ทีนี้เวลาใช้งานตัวนี้มันอาจจะต้องใช้ในตัว output ในการชดเชยนะครับ ก็ถ้าเราได้มันขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องลด output ลงไป ก็สามารถเลือกได้ว่าเป็น line level หรือว่า mic level สังเกตว่าความดังมันจะต่างกันนะครับ ก็แล้วแต่การใช้งาน ส่วน EQ นะครับเดี๋ยวลองเล่นๆดูแล้วกันว่า EQ มันใช้งานเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมจะคืนค่าเดิม reset ก่อนมาเริ่มกันที่ย่าน low นะฮะ สังเกตว่า low เนี่ยย่าน low end จะมาเยอะเลยฮะ แต่ผมลอง boost ขึ้นเยอะๆให้ฟังดูนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะติดมือพอสมควรนะฮะแบบหมุนนิดนึงก็มาเลยสมมุติถ้าผมลองเปลี่ยนให้มันเป็น shelf แบบ bell นะครับ ก็คือเป็น boost หรือ cut เป็นแบบเหมือนภูเขานะครับ เป็น peak เนี่ย เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มันก็จะ boost ในย่านของ 56 เนี่ย 56 เฮิร์ตซ์เนี่ยขึ้นมา แต่ถ้าผมเอา shelf ตรงนี้ออกเนี่ย มันก็จะเป็นการ boost ตั้งแต่ย่าน low จนถึง 56 เฮิร์ตซ์เนี่ยขึ้นมาหมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนย่าน High เนี่ยก็เหมือนกันใช้งานเหมือนกัน สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็น High Shelf หรือว่าจะให้มันเป็น Bell แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดเลือกได้ Mid Low ถ้าเกิดว่าผมเลือก boost ที่ 1,000 เฮิร์ตซ์นะครับลองฟังดู ลอง boost ขึ้น ผมจะลองกดปุ่ม High Quality ให้ฟังความแตกต่างนะครับ สังเกตไหมครับ มันจะมีความต่างกันนิดนึง ถ้าผมเอาออก ถ้าผมกด ก็สามารถเลือกความถี่ได้ เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งาน EQ นะฮะเดี๋ยวลองดูตรง Low Pass กับ High Pass Filter บ้างว่าเป็นยังไง ส่วนเจ้า knob สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Low Pass Filter ก็คือการ High Cut เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ถ้าผมกดตรงปุ่ม EQ ออกเนี่ยมันก็คือการ bypass EQ ทั้งหมดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าผมเอา EQ ใส่มันก็จะติด EQ ที่ผมได้ทำการ low pass เอาไว้ การใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆแล้วปลั๊กอินตัวนี้มันก็เป็นปลั๊กอินที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ลองเข้าไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันดูนะครับ ก็สามารถรับได้ถึงวันที่ 31 มกรานี้นะครับ ก็รีบๆไปโหลดกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ Channel PCD Studio ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามด้วยนะครับ